ทุกคน บิลค่าอาหารเนี้ยฉันจ่ายหมดแล้วนะ ตกคนละ 1,000 บาท ส่วนเลขบัญชีอ่ะฉันส่งลงไปในกลุ่มละ
วันนี้วันเกิดเธอไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแต่ฉันก็ไม่บอกว่าฉันจะเลี้ยง
แต่ในใบเสร็จเขียนไว้3,000หารกัน4 คน ทำไมถึงตกคนละพันล่ะ
ก็หารกันเรา3 คนไง
อ้าว แล้วทำไมสาถึงไม่ได้หารด้วยล่ะ
นี่เจน สาเขาเป็นถึงแฟนประธานฟู่แค่ให้เกียรติมากินข้าวกับพวกเรามันก็เป็นบุญแค่ไหนละ
แฟนประธานฟู่งั้นเหรอ
ก็ใช่ไง หรือว่าเงินแค่เนี้ยเธอจ่ายให้ไม่ได้
งั้น เธอก็เอาของขวัญที่ฉันซื้อให้เธอคืนมาเลยนะ
ฉันไม่ให้หรอกก็เธอซื้อให้ฉันแล้วอ่ะเธอจะเอาคืนได้ยังไง และอีกอย่างอาหารพวกเนี้ยเธอก็กินไปหมดแล้วด้วยกินจนจะย่อยแล้วเนี่ย
ผมมารับแฟนผมอะ
สวัสดีค่ะประธานฟู่ มารับสาเหรอคะ
ใครคือสา ผมรับเจน
สา ไหนเธอบอกฉันว่าเธอเป็นแฟนประธานฟู่ไง แล้วเธอยังมาหลอกให้ฉันซื้อกระเป๋าเลี้ยงข้าวอีกนะ
แล้วฉันไปบอกเธอตอนไหนว่าฉันเป็นแฟนของประธานฟู่อ่ะเธอเองไม่ใช่เหรอที่พาฉันไปเลี้ยงข้าวแล้วก็ซื้อกระเป๋าให้ฉันอ่ะ
ยายสา
พอได้แล้ว เรื่องส่วนตัวของพวกคุณเนี่ยพวกคุณไปเคลียร์กันเองนะ พรุ่งนี้คุณสองคนไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทแล้วนะ รักแฟนนะ
แกเลยอะ
ของที่ได้วันนี้ถูกใจเจนที่สุดเลยค่ะ
แม่ครับ นี่ แม่เข้ามาทำอะไรที่ห้องผมอะครับ
ก็วันนี้อากาศมันดีแดดจัดขนาดเนี้ยแม่ก็เลยเอาผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มอะมาซักตาก ช่วงบ่ายนี้ก็เลยแวะมาพักผ่อนที่ห้องของแกหน่อยอะ
แม่จะพักเนี่ย ให้พักผ่อนตรงโซฟาที่ห้องรับแขกก็ได้นี่ครับ แม่เข้ามาในห้องพวกเราแบบเนี้ย มันไม่เหมาะสมนะครับแม่
มันจะไม่เหมาะสมยังไงฮะเมื่อตอนเด็กๆแกก็นอนกับแม่ แถมยังนอนซบอกฉันด้วยซ้ำ
แต่แม่ก็ไม่ควรที่จะตัดเล็บบนเตียงไหมครับแม่
ก็แค่ตัดเล็บอะไม่เห็นจะเป็นไรเลย เดี๋ยวฉันตัดเสร็จน่ะฉันก็ปัดทิ้งเองแหละ อย่าทำเรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหม น่ารำคาญ เฮ้ย
เจนหาอะไรอ่ะ
ก็ชุดชั้นในที่ฉันเพิ่งซื้อมาวันก่อนไงคะ ฉันเพิ่งใส่แค่ครั้งเดียวเอง แล้วฉันก็มาตากไว้ตรงเนี้ยค่ะ พอมาหาก็หาไม่เจอแล้วอะ
ชุดชั้นในอะเหรอ
ชุดชั้นในเหรอ ใช้ตัวนี้หรือเปล่า
แม่คะ แม่เอาชุดชั้นในหนูมาใส่แบบนี้ได้ไงคะ
นั่นน่ะสิแม่
ก็ชุดชั้นในแม่มันเก่าอ่ะแถมยังใส่ไม่สบายอีกอ่ะแม่ก็เลยเอามาลองใส่ดู
แม่ ชุดชั้นในเป็นของส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่ของใช้ร่วมกันได้ ถ้าชุดชั้นในแม่เก่าใส่แล้วไม่สบาย ทำไมแม่ไม่หาซื้อใหม่ล่ะคะ
ก็เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน ถ้ามันใส่ด้วยกันได้ก็ใส่ ไม่จะเป็นไรปะฮะ แต่ถ้าเธอไม่พอใจอะนะเดี๋ยวฉันจะถอดคืนให้ก็ได้
ไม่ต้องแล้วค่ะ แม่เก็บไว้ใส่เถอะค่ะ หนูไม่เอาแล้ว
นี่แก
แม่ครับ ต่อไปเนี่ย ของใช้ส่วนตัวของเจนเนี่ย แม่จะไปหยิบจับมาใช้อีกนะครับแม่
แกก็อีกคน ไม่ต้องมาพูดมากเลย แค่ชุดชั้นในตัวเดียวเนี่ยนะจะอะไรกันนักกันหนาฮะ โอ้ย น่ารำคาญ นี่เจน ถุงเท้าบ้านเราก็มีตั้งเยอะ แล้วเธอสั่งมาทำไมอีกตั้งเยอะแยะเนี่ยฮะ มันสิ้นเปลืองอ่ะรู้ไหม
แม่คะ นี่แม่ถือวิสาสะอะไรมาแกะกล่องพัสดุหนูคะ
โอ๊ยทำดีไม่ได้ดีก็วันนี้แหละ ก็ฉันเห็นนะของมันอยู่หน้าบ้านฉันก็เลยเข้ามาในบ้านให้ แล้วนี่อะไร เธอยังมาว่าฉันไม่มีมารยาทที่ไปแกะของของเธอดู
แม่ช่วยหนูเอาของเข้ามาในบ้าน มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่แม่ก็ไม่ควรมาแกะกล่องพัสดุหนูแบบนี้แม่เข้ามาวางไว้ในบ้านก็พอแล้วค่ะ
ก็แค่ถุงเท้าไม่กี่คู่ฉันเปิดดูนิดดูหน่อยมันจะเป็นไรปะ มันจะไปเสียหายตรงไหนไม่ทราบ และฉันเองอ่ะก็ไม่ได้ทำให้ถุงเท้าของเธอเสียหายนี่
แม่ครับ ไม่ว่าข้างในมันจะเป็นอะไรแม่ก็ไม่ควรที่จะไปเกะกล่องดูนะครับเพราะนั่นมันเป็นของส่วนตัวของเจน ผมเคยบอกแม่แล้วไม่ใช่เหรือครับ ว่าให้เคารพความเป็นส่วนตัวของเจนด้วย
แกหยุดพูดไปเลยปะ เมียแกก็มีลูกมีผัวแล้ว นี่เธอ เธอยังคิดว่าตัวเธอเป็นคุณหนูหรือไง จึงยิ่งอยากจะมีความเป็นส่วนตัวอีก
แม่ครับ
พอเถอะค่ะ ที่แม่คุณพูด มันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ
ทีละ นี่คุณ
ในเมื่อแม่คุณยังไม่เข้าใจคำว่าความเป็นส่วนตัว เดี๋ยวฉันจะทำให้แม่คุณเข้าใจเองค่ะ
เดี๋ยวน่าเที่ยวเนาะ
เจน นี่เธอทำอะไรของเธอฮะเธอเอาเสื้อผ้าฉันกับชุดชั้นในฉันน่ะไปตากหน้าบ้านทำไม เนี่ยรถผ่านไปผ่านมา เธอรู้ไหมว่าฉันอายแค่ไหนตอนที่ฉันไปเก็บผ้าเข้ามาในบ้านเนี่ยคนมองฉันเต็มเลย
ก็แค่ตากชุดชั้นใน มันจะเป็นอะไรไปคะแม่
แค่ชุดชั้นในนั่นเหรอ มันเป็นของใช้ส่วนตัวนะจะไม่เป็นไรได้ยังไง เธอควรเคารพความเป็นส่วนตัวของฉันด้วยสิ
แม่คะ แม่แก่จนเป็นย่าคนแล้วนะคะ แม่ยังอยากได้ความเป็นส่วนตัวอยู่เหรอคะ
นั่นสิแม่
นี่แก ลองใช้ครีมอาบน้ำนี่ดูสิ ใช้ดีแล้วหอมมากเลยนะ
โอเค
แม่ ออกไปก่อนสิ มานี่
นี่แกลากฉันออกมาทำไมฮะฉันยังล้างมือไม่เสร็จเลย
แล้วถ้าแม่กำลังอาบน้ำอยู่ แล้วมีคนยืนดู แม่ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอคะ
นี่แก
แก ครีมอาบน้ำเนี้ยใช้ดีแล้วก็หอมสดชื่นมากเลยอะ
ฉันซื้อมาตั้งหลายขวด ขวดนี้แกเอากลับไปได้เลยนะ
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ ขอบใจนะแก
จ้ะ
ฉันกลับก่อนนะ
เอ๊ะนี่มันเป็นของของฉันนี่ นี่แกทำอะไรของแกฮะ แล้วเมื่อกี้ก็ลากฉันออกมาจากห้องน้ำแล้วยังจะเอาของของฉันให้คนอื่นไปอีก นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
พวกเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แบ่งๆกันใช้จะเป็นอะไรไปคะแม่ คิดซะว่า แม่ใช้ห้องน้ำสาธารณะอยู่ก็ได้ค่ะ แม่จะได้ไม่หัวเสีย แต่ว่าไป หนูก็แค่เอาครีมอาบน้ำให้เพื่อนไปแค่นี้เองนะคะ ทำไมแม่ต้องเอะอะโวยวายทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ฉันรู้ ที่แกไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของฉันน่ะ ที่แกทำทุกวันนี้ เพราะแกประชดประชันต้องการเอาคืนฉันใช่ไหม นี่จิตใจของแกมันทำด้วยอะไร ถึงได้ใจร้ายใจดำขนาดนี้ฮะ
แม่คะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เพียงแต่ว่า แม่แค่ไม่อยากให้หนูมีความเป็นส่วนตัว ไม่เคารพในความเป็นส่วนตัวของหนู แม่คะ คนเราอยู่ด้วยกัน ไม่ควรไปก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของกันและกันนะคะ การที่แม่เป็นคนปากไวพูดไวพูดโดยไม่คิดอะไร มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราแย่ลงนะคะแม่ ปัญหาแม่ผัวกับลูกสะใภ้จะไม่เกิดขึ้น หากเรารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่อจากนี้ไป แม่ทำกับหนูแบบไหนหนูก็จะทำแบบนั้นกับแม่ค่ะ หนูจะดีหรือร้าย มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่แม่ทำกับหนูนะคะ
สวัสดีค่ะ
รุ่นนี้มี ไซส์ไหมครับ
รุ่นนี้เหลือแต่ไซส์เล็ก คุณคงใส่ไม่ได้อะค่ะ
แล้ว รุ่นนี้ครับมีไซส์ 41 ไหมครับ
คุณแน่ใจว่าจะซื้อคู่นี้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณแน่ใจว่าจะซื้อคู่นี้จริงๆ ฉันจะไปเช็คของในสต็อกให้ค่ะ
คุณ ผมยังไม่ได้ลองเลยผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แบบนี้ ฉันก็เสียเวลาเสียแรงเปล่าๆเลยสิคะ
นี่คุณ นี่มันหน้าที่คุณไม่ใช่เหรอครับ
เจน เดี๋ยวเธอ ไปดูแลลูกค้าคนนั้นหน่อยนะ
ได้ค่ะ
คุณผู้ชายคะ สนใจคู่ไหนสามารถลองก่อนได้นะคะ
คู่นี้42มีไหมครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการลองแบบไหนล่ะคะ
รุ่นนี้ไซส์ 41 มีไหมครับ
ไซส์41มีค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ลูกค้ารอนาน พอดีสีที่ลูกค้าชอบมันหมดอะค่ะ ดิฉันก็เลยเอารองเท้าแบบเดียวกันแต่คนละสีมาให้ลูกค้าลองดูค่ะ และมีอีกหลายแบบที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดเป็นเบอร์41หมดไซส์ที่ลูกค้าใส่ได้หมดเลยค่ะ
ครับ โอเค อืมใช่ไหมขอว่า โอ้สีแดงโอ้ย โอเคชอบเลยเนี่ย เออ นี่น้องเป็นพนักงานใหม่เลยครับ
ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันที่สองอะค่ะ
อืม ที่เหลือนี่ไม่ต้องลองแล้วนะ
เออ คุณลูกค้าไม่ชอบเลยเหรอคะ
อืม ผมเอาทั้งหมดนี่แหละ
ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ครับ เดี๋ยวคุณช่วยไปใส่ถุงให้เลยนะ แล้วเก็บตังค์ด้วย
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ เออ ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ พอดีหนูยังไม่ชินนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณลูกค้าคะ พอดีว่าบัตรของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านนะคะ มันรูดเต็มแล้วอะค่ะ
บัตรไม่ผ่านเหรอครับ งั้นไม่เอาแล้วครับ
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองค่ะ พอดีน้องเขาเพิ่งมาใหม่ ทำอะไรก็ค่อนข้างช้าค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้คุณลูกค้าเองนะคะ
ผมว่าอย่าดีกว่าครับ ผมอยากให้น้องเขาจัดการให้อ่ะ ผมมีเวลาว่างเยอะ ค่อยๆทำก็ได้ไม่รีบครับ ค่อยๆทำก็ได้น้อง
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้า โอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ที่รักคะ ได้ของเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้ว ไปงั้นเรากลับกันเถอะ
ค่ะ
เลิกทำครัวได้แล้ว รีบๆหน่อยออกไป
แม่ แม่เป็นแม่แท้ๆของหนูนะคะ แม่จะยอมให้หนูอะแต่งงานกับผู้ชายที่นอนป่วยติดเตียงได้ยังไงล่ะคะแม่
ไม่ต้องมาบ่น แกรู้ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้คนที่นอนป่วยติดเตียง ฉันจะได้ของดีๆแบบนี้ ค่าสินสอดต้อง5 ล้าน
ลูกผู้หญิงอย่างพี่ แม่เลี้ยงมาก็เพื่อจะขายให้ได้ราคาดีๆไม่ใช่หรือไง รีบแต่งออกไปเถอะนะ
ไปได้แล้ว
แม่ แม่ ในที่สุด ฉันก็หลุดพ้นจากบ้านหลังนี้สักที บ้านที่มีแม่โคตรลำเอียง น้องชายที่ไม่เอาไหน คอยสูบเลือดสูบเนื้อฉันมาทั้งชีวิต ถึงแม้ว่าฉันจะต้องแต่งงานกับเจ้าชายนิทรา แต่ฉันคิดว่า ฉันจะต้องมีความสุขกว่าอยู่บ้านหลังนี้แน่นอน สวัสดีค่ะ ฉันเป็นภรรยาของคุณนะคะ ถ้างั้นฉันขอแนะนำตัวเลยนะคะ ฉันซีค่ะ
หนูจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
รบกวนหนูหน่อยนะจ๊ะ พอดีแม่ไปดูดวงมา หมอดูเขาบอกว่า ถ้าฟู่อะ เขามีภรรยาเขาจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่ง แต่แม่รับปากนะ ว่าถ้าภายใน1 ปีอะถ้าลูกชายแม่เขาไม่ฟื้นขึ้นมา แม่ก็จะไม่รบกวนหนูหรอกจ้ะ
คุณแม่คะ คุณแม่พูดอะไรแบบนั้นเหรอคะ ในเมื่อหนูย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว นั่นก็หมายความว่า หนูเป็นคนในครอบครัวนี้แล้วนะคะ ยังไงหนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะ จริงๆนะคะ
หนูนี่ดีจริงๆเลยนะจ๊ะ แต่แม่ไม่เอาเปรียบหนูหรอกจ้ะ ฮัลโหล เลขานัดเหรอ เดี๋ยวเธอช่วยโอนพูลวิลล่าที่อยู่ที่เชียงใหม่อ่ะให้ไปเป็นชื่อซีเลยนะ อ๋อแล้วก็ยังมีตึกแถวนิมมานทั้งหมดด้วยล่ะ อย่าลืมนะ โอเค
ที่รัก คุณรีบฟื้นขึ้นมานะคะ
เธอนี่เป็นเด็กที่มีจิตใจเมตตาจริงเลยนะ หนูจ๊ะ สร้อยไข่มุกเส้นเนี้ย เป็นสร้อยที่ตกทอดมาจากตระกูลของฉันนานมากแล้วนะ ฉันขอมอบให้กับลูกสะใภ้ของฉันนะจ๊ะ มา เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
อืม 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 คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่คุณเนี่ยให้เงินฉันมาเยอะมากเลย ฉันสัญญาว่าฉันเนี่ยจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลย คุณ พระเอกกับนางเอกมันจะกันแล้ว
โหซี นี่เธอดูแลฟู่จนถึงเช้าเลยเหรอเนี่ย
เออ ค่ะ เออไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูเต็มใจค่ะ
โอ้โหแล้วดูนี่สิเนี่ย ดูหน้าตาสิอดหลับอดนอนจนหน้าตาซีดเซียวไปหมดแล้วเนี่ย เออเมื่อวานแม่ไปห้างมานะ แม่ก็เลยซื้อกระเป๋ากับรองเท้ามาให้หนูด้วยจ้ะ ซี นี่บัตรเครดิตนะ ในบัตรเนี้ยมีวงเงินอยู่5 ล้านบาท ถ้าหนูอยากจะได้อะไรอยากจะซื้ออะไรอ่ะเต็มที่เลยนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณ ฉันก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตดีๆแบบนี้ แต่จะว่าไป ก็ไม่เสียหายนี่ เป็นสามีภรรยากัน จะว่าไป จมูกสามีของเรา ก็โด่งเหมือนกันนะเนี่ย
ดูสิแม่
แม่กับน้องมาได้ไงคะ
ก็น้องแกกำลังจะแต่งงานไง ในฐานะที่แกเป็นพี่สาว แกก็ต้องซื้อบ้าน ซื้อรถให้น้องชายแก
แล้วเมียผมก็ยังบอกอีกนะ ว่าอย่างน้อยต้องเป็น BM Series 3 เท่านั้น
ส่วนบ้านก็ราคาไม่ต่ำกว่า10 ล้าน
แม่เลิกฝันได้แล้วนะคะ หนูไม่มีเงินเยอะให้แม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
แกไม่ต้องมาโกหกฉันเลยนะไอ้สร้อยเนี่ย ฉันรู้นะ ราคามันไม่ใช่ถูกๆ
เส้นนี้ไม่ได้นะคะแม่
เอามานี่
นี่แกทำอะไรอ่ะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไม พี่มองหน้าผมทำไม จะหาว่าผมรังแกพี่งั้นเหรอ ใช่ ผมรังแกพี่ แล้วพี่จะทำไม
น่าเสียดายเนาะ แต่งงานกับลูกมหาเศรษฐี แต่เขาดันนอนป่วยติดเตียงเป็นเจ้าชายนิทรา ไม่สามารถลุกขึ้นมาปกป้องแกได้
ใครบอก ว่าผมปกป้องเธอไม่ได้
คุณฟื้นแล้ว
ใครกล้ารังแกภรรยาผม ผมไม่มีวันให้มันอยู่อย่างสงบสุขได้แน่